น้ำข้าว
ครับ แล้วก็ปากหนาทู่นะครับสำหรับ Red bill นกพงปากหนาเนี่ยนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นปลอดสวนเนี่ยปากก็จะตามสไตล์นกปลอดนะครับ ก็คือกันเอาไว้ เพราะบางทีมีบ่อยนะ คนเจอมันอยู่ตามสวนในบ้าน แล้วก็ไม่ทันดูก็นึกว่าเป็นนกปลอดไปอะไรเงี้ยนะครับ
ไปดูก่อนหน้านี้มาอันนี้ดูง่ายเลย
ใช่ไหม <laughs> แล้วก็ตัวต่อไปนะนกพงพงใหญ่พันธุ์ญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวที่เจอได้บ่อย แต่ว่าจะไม่ไม่ได้เข้ามาอยู่ตามสวนหรือตามป่าละเมาะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัวนี้จะชอบอยู่ตามที่ที่ค่อนข้างใกล้น้ำหน่อยนะครับ จะเป็นพวกทุ่งหญ้าพื้นที่ชุ่มน้ำนะครับ ก็ลักษณะก็หุ่นประมาณนกปลอดเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเขาจะมีคิ้วค่อนข้างชัดเจนนะ คือจะเห็นได้ค่อนข้างชัดว่ามีคิ้วอาจจะยาวบ้างสั้นบ้างก็ผันแปรเหมือนกันนะครับ คือถ้าดูตามในหนังสือเนี่ยเขาจะวาดไว้คิ้วค่อนข้างยาว แล้วจะมีอีกตัวนึงที่คล้ายกันก็คือ นกพงใหญ่พันธุ์อินเดียนะ Clamorous Reed Warbler หนังสือส่วนใหญ่จะอธิบายว่าคิ้วจะสั้นกว่า ซึ่งต้นว่าตรงนั้นนะใช้ไม่ค่อยได้ เพราะว่ามันมันมันผันแปรมากนะครับ
แวรี่
แต่ตัวนี้จะเป็นตัวที่เจอบ่อยที่เอ่อเป็นพงใหญ่ที่มีคิ้วที่เจอบ่อยที่สุดนะฮะ อันนี้ก็คืออีกตัวที่พูดถึงนะครับ นกพงใหญ่พันธุ์อินเดีย Clamorous Reed Warbler ไม่แน่ใจตอนนี้เขาแยกเป็น Indian Reed Warbler แล้วหรือเปล่า เพราะว่ามันมีสอง population นะครับ คือที่อยู่ทางอินเดียแล้วก็ตะวันออกกลางกับอีก population หนึ่งที่เป็น resident ของฟิลิปปินส์นะครับ ก็เลยไม่รู้ว่าตอนนี้เขาแยก
แต่ตกลงเมืองไทยเมืองไทยเราไม่มี
กันแล้วหรือเปล่า อืม เมืองไทยไม่รู้นะ น่าจะเป็น Indian มากกว่าเนาะ
แต่ว่าเมืองไทย
เมืองไทยมีรายงานแค่ครั้ง
ไม่รู้ แต่ว่ารู้สึกว่าก็ไม่ค่อยคือ
สองครั้ง
feel ไม่ไม่คิดว่าใช่อ่ะ
ใช่ไหม
คิดว่าเป็นรายงานที่อาจจะไม่น่าจะใช่
อืม
อืม
รู้สึกยังไม่แยกครับ เป็น subspecies อยู่
เหรอครับ
ที่จริงในสไลด์ผมมีแต่ผมลบออกไป
เอาเหรอ อ๋อ โอเคโอเค
<laughs> ซึ่งตัวนี้อ่าตัวนี้เห็นภาพชัดว่ามันจะมีคิ้วขาวด้วยทาง
อ่า
ตาในตา
ในหนังสือบอกว่าคิ้วขาวสั้นกว่า
ครับ
แต่ว่าอันนี้เนี่ยก็ไม่ได้เป็นตามนั้น ก็เห็นว่าคิ้วยาว
อ่าในในตำราก็เขียนว่ายาวเนี่ย
อ่า ครับ
ในหนังสือของหนังสือของในของไทย
นอกจากเป็นรูล่างซะ
อันเนี้ยก็ยาว แต่อ่า อันนี้สั้น
มันจะมีศัพท์ที่อยู่ทางฝั่งทางทางทางขวามือทางจีน
แต่อันเนี้ยสั้น ฟิลิปปินส์
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่มีมีศัพท์ทางอินเดียนะอีกศัพท์หนึ่งเพราะฉะนั้นศัพท์ทางฟิลิปปินส์อีกศัพท์หนึ่งมีมีศัพท์มีทางทางจีนอีกศัพท์หนึ่ง
จีนด้วยเหรอ
ซึ่งในไทยเนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นทางอินเดียหรือว่าทางจีน
อืม
ทางจีนเนี่ยคิ้วขาวยาวกว่าทางอินเดีย
อืม อืม
รูล่าง
อ่าโอเคแล้ว
เออ
ผมลบสไลด์นั้นออกหมด
คือรู้สึกว่าสองตัวนี้เนี่ย ถ้าไม่ได้จับมาวัดในมือเนี่ย คิดว่าเป็นแทบจะเป็นไปไม่ได้ที่จะแยกอะนะครับ ฮะ มีตรงไหนอีกที่ต่างกันอะ primary projection
ไม่รู้สึก
ต่างกันนิดเดียว
ใส่ ร้ายเหมือนกันนะ
ดูหางดูหางได้
แล้วก็ลักษณะความยาวปากนะฮะ คือถ้าเทียบดู เลือกเอารูปที่เห็นค่อนข้างชัดเจนหน่อย คือถ้าเป็น Clamorous เนี่ย ปากจะแหลมและยาวกว่านะฮะ แต่ถ้าเป็น Oriental หงส์ใหญ่พันธุ์ญี่ปุ่นเนี่ย จะค่อนข้างหนากว่านะครับ
นี่ถ้าผมผมถามนิดนึงถ้าเทียบกับตัว Large Bill ระหว่างคำว่า
ถ้าถ้าไม่เห็นไซส์นะ
ครับ
อ่า
ถ้าไม่รู้ขนาด
แต่ large bill กับ Clamorous เนี่ย
มี trick trick อะไรมาจากรูปนี้
จากรูปนี้
ครับ
คือ
lower mandible
อืมถ้าดูจากรูปถ่ายเราอาจจะนึกว่าปากมันยาวเท่ากับ large bill แล้วอาจจะคิดว่าสับสนก็ได้ แต่ถ้าตัวจริงเนี่ย large bill ตัวเล็กครับตัวประมาณสิบเท่าไหร่สิบสามสิบสี่สิบสี่เซน แต่ Clamorous เนี่ยตัวประมาณนกประหลอดนะครับยี่สิบเซน
มันมันมีเคสนี้อะครับที่เขาใน Bird Forum เป็นเว็บบอร์ดแล้วเขา
อืม
ผู้ใส่
พูดเสียงมันมันมีเคสนี้ครับใน Bird Forum ผมไปอ่านเจอคือเขาเถียงกันแบบเป็นจะเป็นจะตายมีภาพนกตึงถ่ายมาจากที่จีนแล้วก็อีตานั่นครับน่าจะเป็นคนจีนเอาไปโพสต์แล้วก็ถามว่าเป็นอะไร แล้วเขาก็เถียงกันว่าคือเถียงกันประมาณสามหน้าครับเถียงกันว่ามันเป็นนกพงใหญ่ หรือว่าตัวเล็กแค่นั้นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วอีตานั่นผมมันนิสัยไม่ดีมากเลยครับมันโพสต์เสร็จมันไปเลย ไม่ไม่มาดูด้วยไม่ตอบไม่อะไรดังนั้นดังนั้นผมว่าการประเมินขนาดก่อนถ่ายรูปนี่สำคัญมากๆครับจำเป็นมากๆช่วยได้เยอะมากครับอย่างน้อยเราตัดไปได้เกือบครึ่งใช่ไหม
โอเค อ่ะ อันนี้พี่มาเดียวจะพูดป่ะ
ผมว่าผมพัน
อ่ะ ตัวไหนเป็นตัวไหนเรามาทายกันดีกว่า
ทายแล้วมันมาด้วย
เอา
อ่ะลองทาย
อ่ะ เล่นๆอ่ะ
ตัวล่างนี่
มี Clamorous ตัวเดียวผมว่า
อ่าพี่ตู่ว่าตัวไหนครับ
อันเนี้ยบอกไปแล้ว อันนี้
อ่าตัวนี้ Oriental
อันนี้ตัวอะไรครับ
ผมว่าตัวซ้ายอ่ะไม่ใช่ Clamorous
ตัวไหนตัวนี้คำ
ผมว่าผมว่าตัวซ้ายอ่ะ
แล้วตัวกลาง
อันนี้ตัวอะไรอ่ะ
ผมว่าที่เหลือนั้นเป็น Oriental หมดเลยสี่สามตัวนะ
ผิด
ทำไมนะ
Oriental ตัวขวา
อันนั้นต้องหัวพังไหมคะอาจารย์หรือเปล่าขวาบน
เอ่อ
หัวพังใช้ได้ไหมไม่ได้
หัวพังไม่ได้ไม่ได้ คือฟูขนหรือไม่ฟูขนแล้วแต่อารมณ์มัน
แล้วแต่อารมณ์
ปลายปลายหางขาวอะ
อ่า
อุ้ย
ขอโทษไม่เคยเห็นเลยในชีวิตแยก
ปลายปลายหางขาวเป็นตัวอะไรครับผมพูดครับปลายหางขาวเป็นตัวอะไรครับ
เป็นเป็นเออ Oriental
อ๋อโอเค
โอ้ย
เฮ้ยมันถูกไม่ทำไม่ท
ต้นก็ลืมพูดไป
ำไม่ต้นเขียนเป็นสไลด์ต้นไง
ขาว
อืม
ต้นเขียน
อ่าตัวซ้ายก็ปลายหางขาวนะครับ
เออเนาะ
เนี่ย
หรือว่าแสง
ซ้ายไหน
หรือว่าแสง
ตัวซ้ายก็ปลายหางขาว
ครับ
คือตามตำรามันเขียนบอกเอาไว้ แต่ต้นคิดว่ามันขึ้นอยู่กับความวอนความเก่าความใหม่ของคนด้วยนะครับ เฉลยแล้วกันที่มาเดียว search มา search มาว่าไง ไม่มีอ่ะ
เอามีเฉลยด้วยเหรอไม่มี
ไม่มีครับแต่
ต้นว่าอันนี้ Clamorous อันนี้ Oriental อันนี้ Clamorous
อันนั้นจำไม่ได้
Clamorous ต้น save เอาไว้ด้วย ก็คือ
คืออันกลาง
ผมว่าขวาสุดก็ Oriental นะ ผมว่า Camarus รูปเดียวรูปซ้ายไม่รู้นะ
ซ้ายเนี่ย Camarus แน่นอน
รูปเนี้ย
รูปนั้นผมก็ว่า Oriental
เราไม่รู้ตอนต้น save มาต้นว่ามันเป็นเขาบอกว่าเป็น Camarus ถ่ายที่อินเดีย
เพราะว่าเพราะว่า primary projection จะยาวกว่า
อ๋อ
ยาวกว่ายาวกว่า
โอเคยากมากครับผม
หลักๆก็คือไม่สามารถแยกได้
อย่างคิง
อ่า
เป็นคิงเขาบอกว่ามันแยกได้
ต่อไป
ได้
อืม
แยกง่ายมาก
ได้ไหม
มี Oriental ตัวเดียว บ้านเราไม่มี Camarus
ถูก
แล้วถ้าเจอบ้านเราคือตัวนี้ใช่ไหม
ครับอ่ะ
แล้วเราจะดูไฟปีกอันไหนมันยาว
มันต้องเห็นขนอันแรกอ่ะ
เห็นขนอันแรก
อ่านี่ไงนี่ไงอันนี้เห็น
เลือกมาเลย
แล้วที่รูปนั้นไม่ใช่พีหนึ่งนะ
นี่
พีทู
อ่าเห็นที่สอง
อ้าวนี่คือ พี สอง
ใช่
งั้นนี่ก็คือ Oriental
หืม
Oriental
เอ๊ะไม่ใช่
สอง
ไม่ใช่
Camarus เออ
หางสั้นหางสั้นเป็น Camarus
อืม
ผมจะจำ Camarus ผมจะจำปากยาวปีกสั้น อ่า ปากยาว ปากยาวปีกสั้นหางสั้น อ่าใช่ใช่
ต้องอะไร
แต่ดูตัวขวาที่น้องต้นบอกว่าเป็น Camarus ผมว่าโคนปากหนา
ยาวหางสั้นเนี่ย
โคนปากหนามากๆเลย
อืม
ซึ่ง Camarus เนี่ยมันโคนปากเรียวแล้วสัดส่วนหางมันก็ไม่ไม่ถึงขนาดสั้นเหมือน
ไม่รู้ไม่รู้นี่คือต้นจำตามที่เขาบอกตอน save มา
เชื่อไม่ก็ได้นะใช่ไหมมันก็เหมือนตัวล่างกระโดดขึ้นไปเกาะรั้วแหละ
เป็นตัวเดียวกันเลย
คนเดียวคือตัวเดียว
ออกแสงแบบ background ไปหนึ่ง
แล้วลืมมีวิดีโอนิดหน่อย วิดีโอสุดท้ายนะครับ ให้ดูเอ่อเป็นพงใหญ่พันธุ์ญี่ปุ่นตอนร้องเพลงนะครับ ความจริงแล้วเมืองไทยก็ได้ยินเหมือนกันครับช่วงก่อนมันอพยพกลับนะ
แม่
Greater ของญี่ปุ่นดีไหม
ญี่ปุ่น
ใช่ไหมอันนี้ Greater หรือ Oriental
อะไรอันนี้เอ่อไม่อันนี้ Oriental Reed ครับที่ญี่ปุ่นจะเป็น Oriental Reed ก็คือเหมือนตัวที่ไทย และช่วงหน้าร้อนเนี่ย จะได้ยินเสียงมันเยอะมากนะ
อ่าที่ถามคือที่ญี่ปุ่น Greater หรือ
ไม่เป็น
เป็น Oriental
ครับ นะ จะหมดแล้ว อันนี้ Oriental พี่ไม่ได้จะพูดอะไรปะ
คลิกสิ
ลายขีด
ดูพี
Oriental
สอง
เห็นที่สอง
อ๋อ
อ่า
อ่าเห็น
อ่า เท่าๆกัน โอเค
ขาว เอาเอามาให้ดูนะครับ ถ้าอ้างจากเมื่อกี้ก่อนหน้านี้ของคิงก็คืออ้าวกดผิดเนี่ยแหละครับ ก็คือถ้าเป็น Oriental เนี่ย ขนเส้นที่สองมันควรจะเท่ากับสามหรือสี่นะครับ ก็คือยาว แต่ถ้าเทียบแล้วนะไอ้พันธุ์อินเดียเนี่ยมันจะไปสั้นเอ่อไปเท่ากับเจ็ดหรือแปดซึ่งสั้นนะครับ จริงๆมันผมว่ามันเป็นไปได้ถ้าเราถ่ายรูปภาพในธรรมชาติได้นะครับอย่างตัวเนี้ยถ้าดูแล้วเนี่ยมันจะเป็นอยู่ประมาณเส้นที่สี่นะครับ ก็คือยาวนะครับผม ขณะเดียวกันอันนี้คือรูปเมื่อกี้ที่พี่ตู่ว่านะครับ แต่ว่ามาดูมาดูนะครับ ก็จะเห็นว่าเส้นที่สองคือจริงๆไอ้ขนมันโผล่มาอย่างเงี้ยในธรรมชาติมันมีครับ แต่ว่าส่วนใหญ่คนเขาจะไม่ค่อยเอามาโชว์เพราะว่า
ไม่สวย
มันเขาบอกว่าขนมันไม่สวยอะครับ มันยุ่งมันรุงรังอะไรเงี้ยครับ แต่จริงๆมันช่วยได้อะไรเงี้ยครับ อืม มันค่อนข้างชัดเนาะ ครับ อันนี้ก็เอามาเทียบเหมือนกันครับปึ๊บเอาไม่ใช่กดผิดแนวนะครับ เหมือนเมื่อกี้นะครับก็คือดู primary projection นะครับ ก็เทียบกัน เอ่อ จับเอาให้เอ่อความยาวของ tertiary มันเท่ากันนะครับ เออเอ่อส่วนของ secondary นะครับ ตั้งแต่ covert จนถึง secondary นะครับ มันเท่ากันนะครับ ขยายใน Photoshop ให้มันเท่ากันนะครับ มุมใกล้เคียงกันแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นได้ชัดค่อนข้างชัดว่า เอ่อ พันธุ์ญี่ปุ่น พันธุ์ญี่ปุ่นใช่ไหมครับ มันจะยาวกว่าเยอะอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็คือดูแค่แค่
ญี่ปุ่นคือนี่นะ
ครับด้านด้านขวาคือญี่ปุ่นครับ ด้านซ้ายคืออินเดียครับ ประมาณนี้ครับ
รูปที่อยู่ในมือเมื่อกี้หางขาวชัดแล้วนะ
ใช่ใช่ แต่นี้มันก็ไม่ชัดแต่รูปรูปที่อยู่ในมือเมื่อกี้มันมันขนหางมันไม่ได้ปกติมันกางออกเพราะมันอยู่
ไม่ใช่ที่ที่มันหกเราเราเรา
ย้อนย้อน
เออนี่นี่ขอบกลางนิดนึงใช่ขาวชัดเลย
แต่ขนมันมันเก่ามากเลยนะมันโตมากนะครับ
เก่าหรือเก่าเหรอ
เก่าเลยพี่
เก่าหรือใหม่
เก่านะ
ผมว่ามันมีบาร์โคนะ เห็นไหม
ดูขอบมันดิพี่ขอบมันจางมากเลยนะมอนเยอะมากเลย
ตะลุ่มตะลุ่มนะ
ไม่เป็นไรครับโอเคครับ ก็ประมาณนี้ไม่รู้ว่ายังไง ต้นจะกล่าวสรุปสักหน่อยไหมว่ามันเป็นไปได้ไหมครับ ในการจำแนกในธรรมชาตินะครับ
สไลด์สุดท้าย
มันก็มีทั้งเป็นไปได้และเป็นไปไม่ได้ นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเรามีข้อมูล เราเห็นเราแบบว่ายังไงอะ เราเห็นมันครบทุกมุม เห็นขนปีกเห็นรายละเอียดครบชัดเจนขนาดไหนนะครับ คือถ้าข้อมูลพร้อมอย่างเช่นถ่ายได้รูปอย่างเงี้ย หรือว่ารูป หรือว่ารูปแบบเนี้ยที่มันสามารถบ่งบอกได้เนี่ย อันเนี้ยก็โอเคแยกได้ แต่มันก็จะมีบางครั้งที่เราแยกไม่ได้ ซึ่ง
ครับ
ก็แนะนำว่าให้ทำใจนะครับ <laughs> คืออย่ายึดติดมาก มันจะมีนกหลายๆกลุ่มนะที่แยกยาก แล้วก็มันสนุกตรงที่มันท้าทายนี่แหละ แต่มันจะมีไปจนถึงจุดหนึ่งอ่ะที่มันแยกไม่ได้แล้ว ซึ่ง ซึ่งบางทีเราก็ต้องโอเคอ่ะปล่อยมันไป
แต่จริงๆผมอยาก
ต้องวางใจ
อยากให้ คือจริงๆผมอยากให้คนคนที่ถ่ายรูปอะครับเขาเอารูปลักษณะนี้มาโพสต์บ้างอะไรเงี้ยครับหรือว่าเอามาแชร์กันบ้างสักนิดนึงเพราะว่าทุกวันนี้ไม่มีใครเอามาแชร์เลยผิดกับบ้านอื่นมากๆนะครับนั่นคือเขา
คือเขาไม่รู้แบบว่าดูตรงไหน
ใช่ อืมจริงๆมันควรถูกจะเอาออกมาแลกเปลี่ยนหรือมาถกกันมาคุยกันบ้างอะไรเงี้ยนะครับผมแล้วก็อย่าพยายามลบทุกรูปที่ถ่ายแล้วเห็นว่าไม่สวยขนยุ่งหรือไม่ชัดอะไรเงี้ยครับแต่ก็ปีที่แล้วก็พูดที่ Bird Fair ครับก็ไม่มีใครเอามาโพสต์ผ่านไปหนึ่งปีก็ยังไม่มี
ถ้า
ไม่มีความเคลื่อนไหวว่าพยายามจะลบ
ถ้านกกลุ่มอื่นนี่ลบได้ไหม
อะไรนะครับ
ถ้านกกลุ่มอื่นลบได้ไหม
นกกลุ่มอื่นลบไปเลย
มันไม่ขึ้นขอนครับ
อะไรนะครับ
มันไม่ขึ้นขอน
เฮ้ยมันขึ้นนะ
มัน มันมันขึ้นขอนนะครับถ้าทำดีๆ
ขึ้นขึ้น
โอ้พูดอย่างนี้ได้ไหมครับพี่ตู่ว่าอะไรสักหน่อยไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีอะครับก็เดี๋ยวก็โฆษณาสำหรับครั้งหน้าไว้นะครับตอนนี้มันแค่แค่ส่วนน้อยนะครับเพราะว่าตอนนี้มันกี่ชนิดเอง
สามสิบกว่าชนิดไง
สามสิบเอออันนี้มันสิบกว่าชนิดนะครับสิบกว่าชนิดแต่ถ้าเป็นเอ่อกระจิตนะครับกระจิตตัวเขียวทั้งหลายแหละสามสิบกว่าชนิดเนี่ยครับก็น่าคุยกันว่าจะเป็นตอนหน้านะครับแต่ว่าพี่ตู่ขอบายแล้วก็ผมขอบายไปแล้วนะครับก็เหลือต้นคนเดียว
อ้าวอันนี้อ่ะ งั้นก็ไม่มีแล้วแหละ
ผมไม่มีคือแต่จริงๆต้องต้องยอมรับเพราะว่าคุยกันกับต้นกับพี่ติ๋วพี่ตู่ก่อนมาว่าจริงๆแล้วที่พูดวันนี้เนี่ยแค่สกุลเดียวเนี่ยก็พูดครบเวลาสองชั่วโมงได้สบายๆอะไรเงี้ยครับแต่อันนี้มันสามสกุลมันก็จะอัดกันเยอะมากหน่อยครับถ้าเป็นกระจิตเป็นฟิลอสอีกนี่สามสิบชนิดนี่อาจจะต้องแบ่งสักสี่ภาคอะไรเงี้ยครับครับก็คิดว่าอาจจะไม่เกิดขึ้น <laughs> ฟังดูจากวิทยากรแล้วครับครับผมก็คิดว่าน่าจะแค่นี้นะครับผมยังไงก็ขอบคุณมากครับ
โอเคครับ ก็คือผมคิดว่าพวกเราได้เรียนรู้จาก ต้องเรียกว่าผมว่าน่าจะเป็นคนที่รู้มากที่สุด และมีประสบการณ์ในการใน field ด้วยนะฮะมากที่สุดกลุ่มหนึ่งในประเทศไทยเลยนะครับ เพราะว่าจริงๆทั้งตู่มะเดี่ยวแล้วก็ต้นนี่ก็ ผมคิดว่าคงไม่น้อยหน้าใครเลยนะครับ ก็คงยกให้อาจารย์ฟิลสักคนอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็ อีกสองสามคน ผมคิดว่าคงพวกเราอาจจะรู้สึกว่ามันดูยากนะครับ แต่ว่าอย่างน้อยก็คือว่าเราคงจะเห็นว่ามันก็มีอะไรที่ท้าทายอีกเยอะเลยเนาะให้พวกเราได้พยายามที่จะ พยายามที่จะเรียนรู้กันอีกมากมายนะฮะก็อย่างน้อยก็ถ่ายรูปถ้าถ่ายได้นะครับมาแล้วก็มา discuss กันอย่างที่มะเดี่ยวอยากให้ให้ทำนะฮะ
ถ่ายตอนที่ขนยุ่งยุ่งยุ่งอ่ะ
ตอนคนยุ่งๆนะ
เออนั่นจะเห็นว่าไม่ต้องเอาตอนเรียบ
ผมคิดว่าวันนี้เนี่ยจริงๆแล้วก็คือเป็นเป็นเอ่อต้องเห็นว่าวิทยากรเราทำการบ้านมาอย่างมากมายนะครับตั้งใจเตรียมสไลด์มาอย่างดีมากนะครับแล้วก็ทำทำเตรียมมาอย่างเรียกว่าใช้เวลาในการเตรียมเยอะมากนะครับต้องต้องขอบคุณวิทยากรของเรามากๆเลยนะฮะมันคิดว่าจริงๆแล้วอันนี้ก็อาจอยากจะให้มี ได้มีโอกาสได้ไปบรรยายที่อื่นต่อด้วยนะถ้าเป็นไปได้เพราะว่าไหนๆก็ทำเหนื่อยแล้วเนี่ยนะ <laughs> ก็คงจะต้องให้ให้ได้มีมีพูดที่อื่นด้วยนะฮะ โอเคครับผมก็ไม่ทราบมีคำถามไหมครับโดยที่คำถามจากวัดนี่รู้สึกว่าเขาจะกลัวมากเลยที่วัดมีคำถามไหมไม่มีนะ
เรา
มีใครมีคำถามไหมครับมีจะคอมเมนต์อะไรเพิ่มไหมครับ เราได้รับเกียรติจากหัวหน้านะฮะ
นะโจมีอะไรถามไหมครับ
ๆแต่ตัว
เจอ
โหเนี่ยมา เนี่ยมันเช่ารถจ้างมาไม่ทันโตเลยเนี่ย
โอ้ยไม่ต้องฟังผมหรอกผม
หาที่จอดรถเนี่ย
เดี๋ยวพี่ตู่จะพูดอีกรอบนึงครับคุณหัวหน้า
เออโฮดีที่จ่ายค่าวิดีโอ โฮรถ
ถ่ายวิดีโอไว้ครับหัวหน้าจัวครับ
ผมพูดไป
วันหลังเราไม่ต้อง
หัวหน้าจัวจะมี
ลำไป
ต่อภาพวิดีโอ
อะไรเสริมไหมครับ
ไม่ครับ
โอเคครับ มีมีคำถามจาก อื่นไหมครับก็
กำลังงงกับขน
ผมคิดว่า
อีสอง อี เจ็ดหางสั้นหางยาวปากคน
วันนี้ก็เวลาล่วงเลยมามากนะครับใกล้สามทุ่มแล้วผมคงจะต้องต้องสรุปเลยทีนี้มันจะมีประชาสัมพันธ์เรื่องเรื่องเดียวนะที่อยากจะแจ้งไว้นิดนึงคือเรื่องของ Pigeon Census ที่เรากำลังจะมีนะครับก็ไม่ทราบว่าเดี๋ยว
วันที่สิบเก้าอาทิตย์ที่สิบเก้า
สิบ สิบเก้าสิงหานะครับถ้ายังไงล็อกกันไว้เลยนิดนึงแล้วกันนะครับก็เหมือนกับทุกปีนะฮะเราก็จะจะพาเด็กๆนักเรียนเนี่ยไปนับนกภายในเมืองเชียงในในในตัวคูเมืองเชียงใหม่ตาม
ลง
ลาย transect ที่เราทำไว้นะครับก็เป็นการติดตามประชากรของนกพิจิริวภายในเมืองนะฮะสิบเก้าสิงหานะครับเนาะโอเคครับแล้วก็มี
มีคำถาม
ก็อ๋อไม่ใช่คำถามครับ ก็คือจะเอ่อ ครับผม
ครับผมเชิญเลยครับ
ก็ เอ่อที่อาจารย์ฮันถามผมไว้